ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูในส่วนของเงินทดลองจ่ายค่ะ จะอยู่ในส่วนของการบันทึกฟอร์มนะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะจะเป็นฟังก์ชันการเพิ่มข้อมูลเงินทดลองจ่ายนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแสดงฟอร์มรับข้อมูลการยืมเงินทดลองจ่ายขึ้นมาค่ะ โดยในส่วนฟอร์มแรกนะคะ จะเป็นการรับข้อมูลในส่วนของวัตถุประสงค์ของการขอเบิกเงินทดลองจ่ายค่ะ ส่วนนี้ก็ให้ input ข้อมูลเข้าไปนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่เบิก แล้วก็วันที่เคลียร์เงินค่ะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ เอกสารประกอบนะคะ ถ้ามีเราก็สามารถใส่เข้าไปได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ จากนั้นเมื่อเรากรอกข้อมูลชุดนี้แล้วค่ะ ให้เราทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปค่ะ ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของการแสดงเงินรวมนะคะ ในกรณีที่เรากรอกข้อมูลจำนวนเงินที่เบิกเข้าไปนะคะ ถ้าเรามีข้อมูลชุดที่2นะคะ ให้เราใส่เข้าไปเพิ่มจำนวนเงินรวมตรงนี้ก็จะถูกคำนวณให้อัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเลือกวันที่ทำการจ่ายนะคะ ให้เราเลือกวันที่ จากนั้นจะมีประเภทของการจ่ายเงินนะคะ จะมีทั้งหมด 2 ประเภท คือเป็นแบบเงินสดและเงินโอนเข้าบัญชี ในกรณีที่เป็นเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ ให้เราคลิก จากนั้นให้เราเลือกในส่วนของชื่อธนาคาร แล้วก็เลขบัญชี แล้วก็ชื่อบัญชีค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของจำนวนวงเงินนะคะ จะมีทั้งหมด 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่1นะคะ จะเป็นจำนวนเงินที่น้อยกว่า 30,000 บาทนะคะ แล้วก็เป็นจำนวนเงินที่มากกว่า 30,000 บาท ในกรณีที่เงินมากกว่า 30,000 บาทนะคะ จะต้องมีการเลือกชื่อผู้เสนออนุมัติค่ะ ส่วนท้ายนะคะ จะเป็นส่วนของผู้รับรองนะคะ ในกรณีนี้เราสามารถเลือกผู้รับรองได้ค่ะ จากนั้นเมื่อเราทำการบันทึกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกข้อมูลนะคะ เมื่อเราบันทึกข้อมูลในส่วนของเงินทดลองจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรายการในส่วนที่เราบันทึกเนี่ยแสดงขึ้นมาค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลในส่วนนี้นะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่แถบรายการค่ะ จากนั้นทำการแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ โดยตัวอย่างนี้จะขออนุญาตลบข้อมูลในส่วนของวัตถุประสงค์ในส่วนที่1นะคะ ให้เรากดปุ่มสีส้มนะคะ เพื่อทำการลบรายการนี้ จากนั้นเมื่อเราทำการลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกการแก้ไขได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการแก้ไขในส่วนของเงินทดลองจ่ายค่ะ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันการออกรายงานในส่วนของเงินทดลองจ่ายในรูปแบบของตารางนะคะ ให้เราคลิกไปที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านขวามือค่ะ ระบบจะทำการแสดงข้อมูลเงินทดลองจ่ายในรูปแบบของตารางค่ะ ก็สามารถปริ้นออกไปได้ค่ะ โดยการกดปุ่มพิมพ์ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของการออกรายงานเงินทดลองจ่ายก็จะมีประมาณนี้ค่ะ